นี่เรา ร่างกายของเรา มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
ตกใจมากเลยค่ะ คุณซันจิเขาเป็นคนแบบนั้นเหรอคะเนี่ย
ทั้งที่ไม่ได้รักษาเลยแท้ๆนี่เขาเป็นคนพิเศษเหรอครับ
ไม่นะ รู้จักกันมาตั้งนาน ซันจิเป็นแบบนั้นเหรอเนี่ย ไม่เห็นเคยรู้เลย
เหมือนเดิมแล้ว ความรู้สึกนี้ เมื่อกี้ด้วย ทำพลาดซะแล้ว ดันโดนเข้าไปชุดใหญ่เลย สงสัย ซี่โครงน่าจะหักไปหลายซี่ โอ้ฮะ หืม โอ้ ไม่ใช่ที่ซี่โครงสะโพกเลย หรือว่าคอ ไม่จริงนะ พลังแบบเดียวกับเจ้าพวกนั้นมันตื่นขึ้นมาอย่างนั้นเหรอ
ซันจิ อย่ามัวแต่เหม่อสิข้างหลังนาย
ไอเด็กเมื่อวานซืน
เจ็บ
เอ๊ะอ้าวเฮ้ย
เอ๊ะ
ฟังให้ดีนะพวกแกทุกคนเป็นสุดยอดผลงานสร้างของฉัน พวกแกเป็นสิ่งมีชีวิตเหนือมนุษย์ที่เกิดมาจาก สุดยอดผลงานวิจัยทางวิทยาศาสตร์ทุกแขนง ไม่จำเป็นต้องมีอารมณ์ที่น่าสมเพชไร้สาระแกแต่ละคนจะมีกองกำลังเป็นของตัวเองเป็นคนที่จะควบคุมเจอมา Double Six ที่ถูกพัฒนาจนก้าวหน้าและเป็นเลิศในพลังทางวิทยาศาสตร์พวกแกมีศักยภาพแล้วที่เหลือก็คือฝึกฝนทำไมถึงมีแต่ซันจิที่อ่อนแอ
ผมไม่ทราบว่าจะรายงานยังไงดีครับ ท่านซันจินั้นเป็นแค่มนุษย์ธรรมดาครับ
แกมันไม่มีพรสวรรค์เหมือนกับพี่น้องคนอื่นๆอย่ามาทำให้ฉันผิดหวัง
แกน่ะ เป็นผลงานที่ล้มเหลว
ไม่เอานะ ฉันไม่อยาก เป็นสัตว์ประหลาดพันนั้น